นั่นไปจับหัวบัว
เอ๊ะไปหาดึงหูดึงยังเขา ทำเมียงวะ จกมึงหำมึงเตะนะ จับหำกู ต่อไปเราจะเดินไปหา ชายเลิฟนะครับชายเลิฟ บ้านนี้ก็เป็นสีดอหรือเปล่า หลังคาแดง ดูซิว่า ชายเลิฟจะโตเท่า พี่บัวยัง เลิฟสูงมากนะ ฮะ สีดอนี่เซิร์งเก่งนี่ มาหา พายเลิฟอุ้ยต้องเดินไปหามิ่งดิหัว เราต้องไปเจรจาสับปะรดก่อนเพราะว่ารถสับปะรดเขาหยุด5 วัน เฮ้ยแยงไม่เหรอคือวะ เฮ้ย คืออยู่ คืออยู่ <laughs> เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
บัวกินยาบ่บัวกินพักบ่
เออ <laughs> ราชภูมิบ่ดิ พัทยา
ยา
โอ้โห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 พายเรือยานเด้อ
ยันช้าง ยันช้างอ่ะ
เออจกเบิ่งนะมีหำบ่ ไอ้ได้แม่พิมพ์เป็นไหนนมใหญ่ขึ้นบ่
ไอ้ข้างหลังกู
เออใครทางหลังเออ
เบิ่ง
ให้
พูนข้างหลังอยู่องค์อยู่
อ่ะเริ่มดีจังเดือนออกครับอ่ะเริ่ม
เวียด
21นะ จังเดือนนมแม่ไหล จังเดือนนมแม่ไหล
ก่อนแม่ของแม่
บอกว่าแม่ไหนนมไหลไหมก่อนแต่คลอดอ่ะเริ่มไหม20บ่ ไหลเหรอ
บ่ไหล
ออกจากไหล
ออกยังไหล
โอ้
ออกยังไหล
อู้คือเป็นก้อนข้างในเหรอวะ
ก่อนให้
นี่ไพ่บุญข่อยกันเป็นก้อนได้สี่แล้ว
เรื่องนี้กำลังขึ้นมา กำลังปรุงมาไง
ทองก็ตัวไหนครับข้างล่างนี่บ่
ตกมัน
ซีดอวะ
ดอก ที่ดอกบ่ดอกอะเอาอย่างเดียวล่ะ ขอให้ได้
เออ
เลี้ยงหมด
ปีนี้อ้วนขึ้นครับแม่พิมพ์
เตี่ยมาต่ออยู่
แล้วตาเขาดิ ขาวขาวไปนานนะ ตาขาวไปนานนะเหมือน
ท่านน้องบอสย่างเหรียญหมด
อันนี้ขอเปรียบเทียบครับคือไซบีเรีย ครับย่างเด่นย่างยัง เดินเล่นฝึกควานใหม่ด้วยให้จับได้หลายคน
ดีแล้ว
ฝึกควานฝึกอะไรไปด้วย
ไปดูน้องหน้าเขาเด้อเร็วไปเร็วดูหน้าพี่บัวเด้อ
โอ้เลิฟก็สูงครับ สูงแบบ
เกือบไล่ท่านพี่บัวแล้วมันจะ
เริ่มเจ้าปีแล้วจำไปครับ
อีกน้อยแต่ที่งานมันเกิดเขาแล้ว
เจ้าปีครับเริ่ม
5 ปี
อ๋อเขาเกิดกุมภา5 ปีขานี่ยาวจนรุดเลยดิ
ดึงง่าพี่บัวเด้อเร็วไปเร็ว อย่า ได้ง่าเขาเด้อ
เดี๋ยวหยอกกัน ก็ ง่าฝังได้ โอ้
เกิดอะไรพี่บัวแต่ปีนี้
พี่บัวเจ็ด
เกิดอะไรพี่บัวท่านนั่นนี่เอาอีก2 ปีบอกว่า
ธรรมดาโตตามอายุนะครับ
แต่นี่เรื่องโอ้โห สูงเรื่องโอ้โห
สูง เริ่มอ้วนขึ้นแล้วเนาะ
ฮะ
เริ่มติดหลังมันคือสมัยก่อน อ้วนขึ้นไม่แห้งเนาะ
อ้วนก็ขึ้นเรื่อยๆเนาะกำลังสร้างมือปีดีเนาะลำไส้
ไอ้แต่ก็เขาไปส่งแบบตะปูตะปูนะครับเริ่มหาหนังย่นแต่ตัวนี้ก็ย่นอยู่น้ำขาใช่ไหมครับ
เออ
ยังย่นอยู่ครับ แต่แย้งทำไมวะ
แมงมันสั่งมัน ตัวนั้นหน่อยปอกล็อกกับปวด
เจ้าบาทดิ
4,300
เล็กบ่
เหล็กบอลเหล็กดอกโอ้ยเหล็กแห้ง
ไอ้ ทางไหน แยงสั่งทางไหน
สร้างเหล็กนี้สร้างสมมุติมอเตอร์
นาสูดเลย
นาศูนย์วิสัยหุ่นนาสามสี่แยกลาดหมอ
กันนั่นแหละนาสูด
เอออย่าไปจับผมเขาเลยจับมือเขาได้พอ นั่นนะไปจับหัวพี่บัวอยู่
เอ๊ะไปหาดึงหูดึงยังเขา
ไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็น
เคยเห็น
ไม่เคยเห็นพี่บัวมาโดนเลยพี่บัวไปมาหาเขาโดนเลย
เคยได้มาไม่ผ่านปะ
ผ่าน
ขี่ในปกติเลย ขี่ในปกติเลยนี่ บอมาไม่
มาไม่มันก็ธรรมดาแล้วเนาะคุณไปเล็กมันก็
มือสอง
มือสองหามือสอง
มือสามพอ
ฮะ
มือที่สามไหม
นี่เด้เพเจก
เอ๊ะ เจ้าสมัครเป็นมือที่สาม
โอ้บาดอก โอ้บาดอก
เพเจกเรายังมีมือหนึ่งมือสองเนาะ
แล้วไม่อยากเลี้ยงฟังนะ
บ่อยากเรียกหรอกพี่ไปสั่งแม่ก็สั่งก็พอ
นี่เรายังมีมือหนึ่งมือสองมือสามเราก็ยังมีเลยเจก อ่ะเริ่มจับได้จากมือเริ่มเดียว
เจอสาเหตุที่มึง
3 4 5มือเริ่ม
ว่าเราได้ทุกมือ
แต่ผู้ใดเคยขึ้นที่เรายากยากเลย
อ่นยากเนาะ
ยาก
อ่น
มาอุ่นจับดอก ว่าอุ่นเขาไก่เลย คนเคยขี่เขาเรายากแห้ง
มันมาเอาขวดคิดว่ามือ
เอ๊ะดูหยอกกันครับเอ๊ะ
หัวแม่หน้าแม่
น่าจะได้หน้าเลยเลย
โอ้สวนตะวันมาได้ดอก
แต่ตะวันแห้งเนาะ
อันนั้นกระโพด
อันนั้นพอง่าย
เอ๊ะสูจะหยอกกันแห้งไร
อย่าเด้อเลย พี่บัวเป็นผู้ชายไหน
มันเป็นกระเทยเลยเว้ย
พ่อแม่คือกับ
นั่นมันบ่กัดดอก
มันเนี่ยเก๊กมันเนี่ยเก๊กจริงไหม
หางเงาเลยหางเงาเลย
หางเงากันเนาะ
เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย จกกันไปจกกันมามันจกกันมียังวะหำมียังวะ จกมึงหำมึงมีเตะนะ จับหำกูได้ มีหำมือกัน เตะอะไรเหรอ จก เอา ได้หยอกกัน ก็มีความใกล้ชิดกันนะครับ โอ้ล่อหลุดไม่เนี่ยเหรอล่อมูไอ้ นี่นะครับ รอ รุ่นแม่พิมพ์นะครับ อ้วนขึ้น ตึบเลย ฝีมีฝีอยู่ใส่ โอ้ เฮ้2 อาทิตย์เมื่อท่านเหงพะนะ อ๋อกำลังทาสีเสร็จเมื่อวาน นึกว่า2 อาทิตย์แล้วยังไม่แห้ง
เจอกันโดนเหรอพี่
หัวอ้อยนะ อันหนึ่งให้กินมั้ย
ต้องกินเลย กินเลยกินเลยหัว
อ่ะเริ่ม ตัวซ้ำกับปูดิ ยา
นั่น บริกินปีบัวโดนเหรอดิ เดี๋ยวเขากัดเอาเดี๋ยวปีบัวกัดมือดอก
เพราะบังกันมือนะครับ
โอ้จกกันไปจกกันมาจก
โอ้มันกันดีนะที่ว่าละ ไปจกกันมา
มีมือห้องอกอยู่
เลยนะ
พันถุงแต่โมเมนต์ตรงนี้มาโมเมนต์กระเทยมาพี่มาพี่มาพี่ โมเมนต์กระเทยมึง
โอเคลูกไปก่อน
ไป งาน
ไปเดิน อ้อมดีแล้วก็กลับบ้านแล้วครับผม สวัสดีครับ